MLB Boston รุ่นใหม่ปี 2021 สวัสดีครับก็พบกับผมในช่วง Popeye Review นะครับ รองเท้าที่ผมจะมารีวิวแกะกล่องแนะนำวันนี้ก็คือนี่เลย เจ้า MLB Boston นะครับผม แต่ว่าตัวนี้ปีจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็คือลายนี้เพิ่งออกมาปีนี้เลยปี 2021 นะครับ นี่เป็น Boston ใหม่สวยมากๆ ราคา 3,500 บาท Big Ball Chunky Light นะครับผม ก็เปิดกล่องมาปั๊บ ก็จะเจอรองเท้าบอสตันก็คือ มีด้านหนึ่งเป็นบอสตัน B แล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็นตัว B นะครับ แบบนี้ ของแท้ก็จะมีป้ายแท็กแบบนี้ ไซส์ตรงกับรุ่นที่เราสั่ง นะครับ ก็ถ้าของแท้นะครับ เหมือนเดิมผมสั่งไซส์ 41/260 mm มาใช่ไหม ป้ายแท็กตรงนี้ที่ติดกับตัวรองเท้า ไซส์มันก็ต้องเขียนว่า 260 mm นะครับ แล้วก็ป้ายในรองเท้าตรงนี้ ก็ต้องเป็น 41/260 นะครับ ถ้าตรงกัน 3 จุดก็แท้แน่นอนนะครับผม และชื่อรุ่นต้องตรงกับรองเท้าที่เราสั่งมาด้วยนะครับ ก็ชื่อรุ่นเป็น MLB Chunky Light นะครับ รุ่นนี้เรามาดูความสวยงามของมันเลย ไล่ไปเลยนะครับ เริ่มจากด้านข้างเลย ก็รองเท้าตัวนี้เป็นบอสตัน ด้านนอกนะครับ จะเขียนว่าบอสตันแล้วก็เป็นตัว B นะครับ เอกลักษณ์เด่นอีกจุดหนึ่งของรุ่นนี้จะไม่เหมือนบอสตันตัวคลาสสิกนะครับบอสตันตัวคลาสสิกสีจะออกขาวครีมใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้สีออกขาวครีม แถมยังออกชมพูนิดๆนะครับ โดยที่เชือกของเขาเป็นสีชมพู ก็ทำให้รองเท้ามันดู มีเอกลักษณ์ขึ้นมา มีจุดเด่นขึ้นมามากขึ้นนะครับ คือแบบออกแนวแบบขาวครีมชมพูอ่อนๆนะครับ ตรงนี้เป็นสีขาวจั๊วเลยลิ้นตรงนี้มันนะครับ ด้านหลังก็เป็นขาวจั๊วเลย เป็นโลโก้ MLB แล้วก็เป็นสีขาวนะครับ ทรงก็คือเหมือนบอสตันเลย นะ ที่พื้นก็เป็น MLB เหมือนเดิมนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้สวยมากๆ แล้วก็ราคาแพงกว่าบอสตันตัวคลาสสิกด้วยเพราะมันเพิ่งออกมาใหม่นะครับผม 3,500 บาทสำหรับโลโก้รุ่นนี้ก็สามารถลอกได้เหมือนกันนะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะ สกรีนตรงนี้มาอย่างดีแล้ว แต่ว่าด้วยความเป็น MLB โลโก้มีสิทธิ์ลอกได้ถ้าเราใส่ไม่ระวังใส่ไปขูดนะครับ ผมก็แนะนำใช้สเปรย์กันน้ำฉีดพ่นเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วยไม่ให้โลโก้เราลอกได้ง่ายนะครับ ก็จะลอกยากกว่าเดิมนะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับรองเท้า MLB Boston รุ่นใหม่ตัวนี้ก็ราคา 3,500 บาทนะครับผมก็สามารถแอดไลน์หรือว่าตาม IG ไปได้ตามวับร้านตรงนี้เลย IG Beyond Store Shoe Line ก็ @pih5996y ก็สามารถเข้าสอบถามไซส์ที่มีได้ หรือว่าจะดูสินค้ารุ่นอื่นก็เข้าดูใน IG ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ MLB ก็มีหลายลายเลย นะ นี่ด้านนอกที่ผมบอกเป็นตัว Boston B ตรงนี้ แต่ด้านในมันก็ เหมือนเป็นด้านในรองเท้าอ่ะ ก็จะพูดยังไงดี ด้านนอกมันจะเป็นบอสตันเหมือนกันนะครับ Boston B ก็คือ ใส่ได้ โชว์ได้โชว์ Boston B ตรงนี้ โชว์โลโก้ได้เหมือนกันนะ ด้านในก็จะเหมือนกันตัว B เหมือนกันนะครับ สวยมากๆก็เอกลักษณ์รุ่นนี้ก็ติดออกชมพูนิดๆนะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมมาสั่งกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมาแกะกล่องรีวิวรองเท้ารุ่นไหนอีกก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ channel Popeye Pompam Family นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ